ครับเพื่อนๆวันนี้ก็บรรยากาศดีนะฮะผมมาวัดพระพุทธฉายนะฮะแต่ว่าวัด แวะวัดพระพุทธแสงธรรมก่อนนะฮะนะเป็นวัดขนาดใหญ่นะวัดธรรมยุทธ์นะฮะสวยมากนะฮะด้านในเป็นโดมใหญ่มากเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับไปเพื่อนๆ
มันจะศรัทธาจะดูสถานที่สิ อย่างหลายไปหมดเลย ต้นไม้
ครับเพื่อนๆด้านหลังผมนี่ก็ ที่เป็นโดมนะฮะที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็เป็น พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะฮะนะครับ เป็นแบบศิลปะแบบอินเดียนะฮะ เป็นปางปฐมเทศนานะครับ นะเหมือนกับวัดถ้ำเขาปรางใหญ่มากนะฮะใหญ่สุดๆเลย เพื่อนๆแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่ เราจะเห็นว่าจะมีอ่าเหมือนกับสัตว์อ่าเป็นแบบซุ้มนะฮะยาวๆไปเรื่อยเลยนะครับรอบรอบอาคารโดมนะฮะซึ่งผมว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะเอาพระมาตั้ง นะซึ่งวัดเนี่ยผมเห็นเนี่ยสร้างมาโอ้ก็เกือบจะห้าปีแล้วนะแต่ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อครับเพื่อนครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะขนาดใหญ่ที่วัดก็มีนะครับ สวยมาก มีหลายศูนย์มากเลยนะครับเพื่อนๆศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อนๆด้านหน้าผมนี่น่าจะเป็นโบสถ์นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้เพื่อนๆครับ เป็นอุโบสถ นะสวยงามนะฮะดูนะฮะ เหมือนแบบประดับไปด้วย กระจกนะครับคริสตัลแล้วก็ เป็นกระจกธรรมดาแล้วก็ด้านในเป็นไม้เป็นวิหาร นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าสวยงามขนาดไหน เพื่อนครับเราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะสวยมากนะฮะ บริเวณด้านในเป็นแบบไม้ ไม้มาต่อกันนะฮะแล้วก็มีเจดีย์ มีอะไรมากมายเลยนะฮะพระองค์สีขาวครับเพื่อนๆแล้วก็ นะครับเราทำบุญเนี่ยเขาก็จะมีดอกไม้ธูปอ่ามีธูปเทียนนะฮะแล้วก็ทองทองก็ติดติดบริเวณนี้นะฮะนะก็เป็นลักษณะเหมือนกากเพชรนะครับ นะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นองค์ขาวๆนะครับเดี๋ยวเราไปติดกันนะครับนะสวยงามครับพื้นที่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆ